Like a Hellcat.
สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิแชนแนลครับผม มื้อนี้ก็ได้ลวกขาลายครับ สะดุ้งขาลายครับผม <laughs> แล้วก็แจ่ว เพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้เลยครับ แจ่วพริกป่นแล้วครับ ใส่บีไปถุงหนึ่ง บีขมอ่ำหล่ำครับ แจ่วขมครับ ตัดใส่มะนาวหน่อยหนึ่ง <laughs> มั่วๆ ไปเลยครับ อันนี้แจ่วมะขามเปียกครับ แซ่บๆ กันครับ ผักกาดหื่น ผักกาดกรอบครับผม กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมหน่อยเด้อครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้เพื่อนๆ ฟังครับ 2-3 วันก่อน มีอีเมลส่งมาหาผมครับ จีเมลส่งมา บอกว่าปิดบัญชีแอดเซนส์ผมไปเรียบร้อยแล้วครับ ปิดการใช้งานผมหมดแล้วครับ ผมกะจักผมสิทำต่อหรือจั่งใด ทั้งที่ผมบ่ได้เฮ็ดผิดกฎระเบียบหยังนะครับ บ่ได้ผิดกฎหยังเลยครับ ผมลงคลิปทุกมื้อครับ บ่เคยเว้นเลยครับ ลงมาเป็นปีแล้วครับผม ลงคลิปนะ หมดลงทุนไปก็หมดหลายหมื่นแล้วครับ แล้วมันส่งอีเมลมาหาผมบอกว่า ผมบ่ได้ลงคลิปมา 6 เดือนครับ บ่มีโฆษณาเข้า ก็เลยปิดแอดเซนส์ผมคราวนี้นะ ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เบิ่งในหน้าจอนี่แหละครับ โดนมันปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมกะบ่รู้สิแก้จั่งใดครับ กะจักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังบาดนี้ เพราะว่าโดนปิดไปแล้วครับ มีไผเป็นคือผมบ่ครับ รายได้ก็ยัง ไอ้นั่นเปิดสร้างรายได้แล้วครับ แต่ยังบ่ครบ 10 เหรียญนะครับ พัดมีจีเมลมาบอกว่า ผมบ่ได้ลงคลิป บ่มีการใช้งานมา 6 เดือน ก็เลยปิดการใช้งานผม ปิดช่องไอ้แอดเซนส์ผมนะครับ ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ปิดเมื่อวานเนี่ยครับ ผมกะ เอ้า งงเลยครับ ทั้งที่ผมลงอยู่คลิปอยู่ทุกวันครับ ทุกมื้ออะ พี่น้องก็เห็นครับ ว่าผมลงอยู่ทุกวันครับ โฆษณาก็เข้าตลอด มันบอกว่ามันมีการโฆษณาเข้า อย่างนั้นอย่างซี่ครับ ในไอ้กูเกิลส่งอีเมลมาหาผมนะ แต่ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ปิดบัญชีผมไปแล้วครับ บัญชีแอดเซนส์ผมนะครับผม โอ้ เซ็งเลยครับ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังครับ <laughs> มีไผเป็นคือผมบ่ครับ เอามาครับ อันนี้เว้าให้ฟังครับ ผมก็จักสิไปต่อหรือสิถอยหลังแล้วครับ ผมลงทุนไปตั้งหลายนะ ผมเฮ็ดมาตั้งนานนะ ยังบ่ทันได้พิน ยังบ่ได้หยังเลยครับ มาปิดแอดเซนส์ผมเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> มา มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ ลวก ทีแรกก็ลวกสะดุ้งอยู่ครับ มันเหนียวครับ มันย่ำบ่ขาด เอาลวกไปลวกมาหดเบิดเลยครับ <laughs> เอากินได้คือเก่าเลยครับ แซ่บๆ คือเก่า แจ่วเลยล่ะ ขมอ่ำหล่ำคักขนาด อื้อหือ คือเหนียวคักแท้เลย <laughs> เผา 5 บาท อื้อหือ ขม เซ็งเลยครับผม โดนปิดไปแล้ว ปิดบัญชีใช้งานไปแล้ว <laughs> ทีแรกมันก็ตอนใหญ่อยู่ครับ ลวกทีแรกมันก็พอดีอยู่ครับ มีเลือดแฉะๆ จักหน่อย พอซิมเบิ่งแล้วมันเหนียวครับ มันหยาบ สะดุ้ง ก็เลย <laughs> บ่กลายเป็นสะดุ้งเลยบาดเนี่ยครับ มันเลยหดหมดครับ ผักกาดหื้นครับ เสียงสว่าๆ เสียงออกซิเจนตู้ปลาด้วยครับ แจ่วมะขามเปียก แม่นไผถืกปิดคือช่องผม โดยที่บ่มีเหตุผล บ่รู้สาเหตุ กะคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยเด้อครับ ว่าเป็นคือกันบ่ครับ หรือเป็นแต่ของผมผู้เดียว ลงคลิปทุกมื้อครับ เป็นปีแล้วผมลงมาเนี่ยนะ เมื่อก่อนแฮงเต็กบ่มีคนติดตามผม บ่มีคนเบิ่งเลยครับ ผมกะลงทุกมื้อครับ ก็มีแต่เจ้าของเบิ่งเจ้าของครับ <laughs> แต่เฮ็ดจั่งใดจะมาเว้าผมว่า ไอ้จีเมล ส่งจีเมลมาบอกว่าผมบ่ได้ลงคลิป 6 เดือน <laughs> ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ปิดบัญชีผมเรียบร้อย ผมก็บ่รู้ว่าสิไปต่อหรือสิหยุดส่ำนี้ <laughs> ลงทุนมาหลายแล้ว โอ้ ซวยเลยครับ อยู่ดีๆ ก็เป็น งงมาก เหนียว <laughs> บ่คือจุเนาะครับ <laughs> เหนียว ที่มันเหนียวผมบ่ได้ซอยต่อนบางไงครับ ผมเฮ็ดเป็นหนาโลโคโลเคอยู่ครับ <laughs> มันเลยหย่ำยาก แต่ก็แซ่บคือเก่า ผักหอม เบิ่ง อย่างหนาเลย <laughs> ลวกบ่เป็นครับ มันเลยเหนียว เหนียวมากเลยครับ เอาครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับ ถูกปิดบัญชีแอดเซนส์ครับผม <laughs> ซวยเลย จักสิเฮ็ดต่อหรือสิพอส่ำนี้หรือจั่งใดก็บ่รู้ครับ สวัสดีครับผม